กราบสวัสดีแฟน FC ทุกท่านนะครับกับผมหนุ่มอ๋องดี้ห้วยด้วนนะครับอ๋องดี้11นะครับพบกันครับ Wattanapong On-num นะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิว3รุ่นครับที่กำลังพีคกำลังดังในวันนี้นะครับก็คือชนะจน64นะครับนี่ใบรายการพร้อมนะครับขอบคุณใบรายการด้วยนะครับ แล้วก็ที่2นะครับรุ่นที่2ชนะจน100ปีนะครับชนะจน100ปีและรุ่นที่3นะครับ พยัคฆ์มหาเศรษฐีของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณผมไม่รู้จักชื่อจริงพี่แกแต่เฟซแก ชื่อว่าเลวบางเวลานะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ชายแล้วก็แอดมินด้วยนะครับจัดของดี ของทีเด็ดให้นะครับแล้วก็ขอบคุณนายผมด้วยนะครับที่จัดการดูแลแล้วก็ CF มาให้แฟนๆ บิดกัน ได้แบ่งปันเผยแผ่บารมีหลวงพ่อในคืนนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ชนะจนนะครับเริ่มต้นด้วยชนะจนก่อนนะครับ นี่ครับชนะจน64นะครับกล่องจะเป็นสีเหลืองๆนี่ผมมี1 2 3 4 5ครับ5 5 5นี่นะครับมาดูความสวยงามของ เหรียญก่อนเลยนะครับ จะไปเร็วๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube ด้วยแล้วก็นี่ด้วยโอ้โห เนื้ออัปปาก้าครับหน้ากากอัปปาก้านะครับอ่ะมาดูใบรายการ นะครับ นี่น่าจะเป็นกระไหลทอง กระไหลทองหรือทองทิพย์นะเนี่ย กระไหลทองหรือทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ทองทิพย์ลงยา นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวครับ อ๋อนี่เป็นสัตตะเลยนะครับพี่น้อง รายการที่53ขออภัยครับ นี่ครับ สัตตะลงยาส้มครับหน้ากากอัปปาก้าครับ1เหรียญในลังนี่ใครได้สัตตะวันนี้นะฮะ เนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะนะครับมา อ๋อนี่มีรอยบากหน่อยไม่เป็นไรครับนี่ฮะเอาตามนี้ฮะ โชว์ชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวลงกล้องนิดนึงนะครับลงกล้องนิดนึงขอบคุณกล้องเยอรมันนะ นี่ครับ อัปปาก้าโอ้โหนะครับหน้าผากหลวงพ่อมีรอยฮะ เนื้อสัตตะนะครับ นี่ครับรายการที่53ขอบคุณใบรายการด้วยนะครับ อันที่2นะครับเหรียญที่2นะครับ นี่50นะครับ50สัตตะลงยาเหลืองหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะฮะ อันนี้ชัดเจน ดูครับ นี่ครับเขาปล่อยกัน รุ่นละ500 600นะฮะ500 600นะครับ นี่ขอตัดมาจากพี่เร็วบางเวลานะครับ นี่ครับเนื้อสัตตะนะครับ ทำจากโลหะ5อย่างนะครับมวลสาร5อย่างรวมกันนะครับ กล่องที่3นะครับไปกันเลยนะครับ รายการที่31นะครับชุบเงิน โอ้โห อายา นี่ ชุบเงินลงยาม่วงกากเพชรนะครับลงยาจีวร ม่วงกากเพชรเป็นยังไงเอ่ยโอ้โห อ๋อนี่ครับจะมีกากเพชรด้วยนะครับ เนี่ยฮะจะเป็นกากเพชรด้วยนะครับไม่ใช่ม่วงธรรมดา โอ้โหเดี๋ยวถ้ามีประมูลผมจะตัดซีนแล้วก็ส่องให้นะครับ ดูครับโอ้โหเลขโค้ด6ตัวเดียว อ่ะมีในที่ประมูลแน่นอนครับเปิดเจอกล่องไหนก็จัดการครับ เดี๋ยวจะลงเป็นออเดิร์ฟนะครับขออนุญาตลง YouTube ด้วยแล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับ4นะครับโอ้โห54สัตตะลงยาฟ้านะครับหน้ากากอัปปาก้าซาตินโอ้โหส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตตะนะฮะเนี่ย โอ้โหผมอยากเก็บสักหนึ่งเหรียญเลยนะฮะ ผมมีแต่เหรียญเงินเหรียญเดียว ผมน่าจะมีเหรียญเงินเหรียญเดียว นะฮะ สัตตะฮะเนื้อสัตตะ พี่น้อง จัดไปฮะ กล่องปิดไม่มิดไม่เป็นไรนะครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ32ชุบเงินลงยาเหลืองกากเพชร จีวรเหลืองนะครับ ดูหน้าเข้มขังไว้ไหม ลงยาเหลืองกากเพชรเห็นไหมครับเป็นเงาเงา เลขโค้ด อุ้ย48นึกว่า88ครับโอเคครับมีประมาณนี้ครับ5เหรียญนะครับ มี5เหรียญนะครับให้ FC วันนี้ครับแบ่งปันครับแบ่งปัน ผมก็มีเหรียญเงิน เดียวนะครับก็เก็บพอแล้วฮะ นอกนั้นแบ่งปันให้ท่านครับ รุ่นนี้จะมีเก็บเยอะหน่อยนะครับรุ่นต่อไปจะเป็นรวยชนะจนนะครับรวยชนะจนมาดูไปรายการครับ รวยชนะชนะจน100ปีนะไม่ใช่รวยชนะจน100ปีนะครับรุ่นชนะจน100ปีนะครับชนะจน100ปี นี่ฮะใบรายการ มาไล่ดูตั้งแต่เหรียญแรกเลยนี่ครับขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เร็วบางเวลาเนี่ยครับชื่อ นี่ครับเขาเป็นอย่างเงี้ยฮะนี่ดูครับตัดราคามาด้วยราคาพิเศษด้วยครับมาดูอันแรกเลย ดูครับเหรียญมีชีวิตครับท่านครับ นี่น่าเป็นอัปปาก้าซาตินลงยาม่วงนะฮะ อัปปาก้าซาตินลงยาม่วงนะฮะ นี่ครับสร้าง189เหรียญนะครับ แล้วโค้ด18ด้วยครับรวมกันได้9โอ้โหความสวยงาม ลงยาจีวรเนี่ยครับ เลขโค้ด18เนี่ยเห็นไหมครับ ชนะจน100ปีโอ้โหดูด้านหลังฮะ อัปปาก้าชัดเจนนะครับนี่คืออัปปาก้าซาตินนะครับพี่น้อง ไปกันต่อไปครับอันนี้เหรียญที่1เหรียญที่2ของชนะจนนะครับจะได้ไม่งง โอ้โหใครชอบงานเปลือยงาน ดิบนี่ทองแดงฮะ เลขโค้ด27ขอผ่านไปไวๆเลยนะครับ นี่ครับหลายคนจะงงว่าเอ๊ะเรื่องนี้เรื่องอะไรรุ่นอะไรนะ นี่เป็นกระไหลเงินนะฮะกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินลงยาน้ำเงินนะครับลงยาฟ้านะฮะ กระไหลเงินลงยาฟ้าหน้ากากทองทิพย์ครับ กระไหลเงินลงยาฟ้าหน้ากากทองทิพย์มาดูหน่อย เนี่ยฮะ ไก่ชนชัดเจนแบบนี้ เจอกันแน่นอนครับกองอเห็นไหมครับจะตอกกอง หน้ากากทองทิพย์ ชมความสวยงามนะครับขออนุญาตเก็บไลฟ์ไว้เก็บวิดีโอไว้ อนาคตนะครับย้อนกลับมาดูอ๋อชนะจนนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห นี่ฮะความสวย นี่น่าเป็นทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวลุ้งทองแดงผิวลุ้ง ทองแดงผิวลุ้งยงลงยาม่วงนะครับ ทองแดงผิวลุ้งลงยาฟ้าฮะลงยาฟ้า แล้วลงยาม่วงทองแดงม่วงครับเป็นม่วง นะครับลุ้งเลยนะครับ นี่ฮะหน้าหลวงพ่อ ไปเรื่อยครับ เจอกันหมดครับนี่กระไหลทองครับ ผ่านไป โอ้นี่คว่ำมา โอ้โหนี่ทองแดงผิวลุ้ง ลงยาฟ้า ไปครับ นี่กระไหลเงิน คุยพื้นฟ้าหน้ากาก ทองทิพย์นะครับ ด้านหน้ายังงงครับสีฟ้าสีชมพูสีอะไรเงี้ยฮะ นี่ก็เป็น ปกตินะครับที่ปิดอันนี้จะเป็นฟองน้ำเพราะว่ารุนแล้วนะครับออกมานี่ครับกระไหลเงินลงยาฟ้าหน้ากากทองทิพย์ โอ้โหอันนี้ยังมีซาตินนะฮะ ทองทิพย์ซาตินครับเหรียญเปลือยครับสายเปลือยจัดมาครับคนนี้เจอกันแน่นอนนะครับ เป็นการรีวิวด้วยแล้วก็การเชิญชวนด้วยนะครับ ทองแดงผิวไฟครับอย่าม่วง ไม่ใช่แล้วที่รีบเดี๋ยวผมจะมาส่องเหรียญเทพๆให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กระไหลทองลงยา เหลืองหน้ากาก นี่ครับนี่ตัดราคามาเห็นไหมครับโอ้โหทองแดงซาตินดูความแรง นะครับทองแดงซาตินดูความแรงนะครับ ลงยาเขียวนะครับ สองน้อย มานี่ฮะ นี่ครับหนึ่งเหรียญมีชีวิตครับพี่น้อง โอ้โหครับประมูลจบกันที่ 1,200 สวยงามครับตามท้องเรื่อง ไม่ต้องลงกล้องนะครับผ่านกล้องก็เห็นแล้วนะครับชนะจน โอ้โหส่วนใหญ่จะเป็นกระไหลเงินนะฮะ นี่ครับในโค้ดเนี่ยถ้า555นี่ สุดยอดครับ ผมไม่แน่ใจว่าเก็บของไว้อ๋อนี่เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนี่ของผมครับของผม เดี๋ยวต้องรีบเก็บเดี๋ยวมารวมกันนะครับไม่ได้ ดูก่อนนะครับ นี่อันนี้อัปปาก้า ซาติน เปิด นี่ครับอัปปาก้าซาติน อะไรนะครับ นี่อัปปาก้าซาตินลงยาชมพูครับพี่น้อง โอ้ นี่ลายธงชาตินะครับเงินลงยาธงชาตินะครับ เต็มครับ เดี๋ยวจะเอาไว้เลี่ยมนะครับเอาไว้ส่อง เวลาส่องดูอะไรเงี้ยฮะก็จะได้ไม่เฉามือด้วยแล้วก็ ไม่เป็นรอยนะครับเซฟรักษาหน้าพระด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจเลี่ยมนะครับ250นะครับค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ร้านเขาส่งให้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ผมใส่ให้ก็ยินดีครับอัปปาก้าซาตินลงยาเขียวครับและนี่ครับทีเด็ด masterpiece นี่ครับ เงิน ลงยาแดง หน้าหลังแบบนี้ โอเคครับนี่ก็คือรุ่น ชนะจน100ปีครับพี่น้องครับ ฝากไปถึงโอ้โหอีสานชาแนลนะครับพี่ชายผมก็ดูคลิปพี่ชายเวลา ไลฟ์พระเวลา จัดวิดีโอนะครับโอ้พี่ชายเป็นไอดอลเลยนะครับและผมนี่ FC ก็จะมี ทีมงานหนีเมียมาเช่าพระด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนิยมกินมาม่านะครับ อ่ะรุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไป เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับชนะจน100ปีรุ่นที่2ชนะจน64รุ่นที่1ที่รีวิวไปนะครับต่อไปมาเจอพยัคฆ์มหาเศรษฐีครับ วิดีโอนี้อาจจะนานหน่อยครับเพราะ3รุ่นครับเพราะ3รุ่น นี่ครับพี่น้องครับขอบคุณจากในเน็ตด้วยนะครับข้อมูลนะครับ พยัคฆ์มหาเศรษฐีครับ เหรียญแรกเลยนี่มัดยางมา มัดยางมา โอ้โห เงินซาตินครับเงินซาตินครับเป็นไงครับ เงินซาตินครับ เอามาเจอกันหน่อยวันนี้ โอ้โหดุดุฮะดุดุฮะ เงินซาตินครับพยัคฆ์มหาเศรษฐี แล้วเหรียญจะไม่เหมือนเพื่อนเลยนะครับเหรียญจะไม่เหมือนเพื่อนเลยอ่ะใส่มัดมาด้วย นะครับมารุ่นที่2นี่ครับโอ้โหอัปปาก้าครับลงยาชมพูขาวครับ ลงยาพรางชมพูขาวครับอัปปาก้าครับด้านหลังครับดุแบบนี้ เจอกันแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับพระผมมาคัดมาให้เลยนะครับตัดราคามานะครับแล้วพี่เขาก็ให้ด้วยนะฮะตัดราคามา คนที่บิดแล้วไม่ใจหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราเอามาหมดเลยนะครับเรามาหมดเลย นะครับแล้วพี่เขาใจดีครับวันเกิดเขาด้วยฮะให้ลอตเตอรี่มาด้วยนะฮะ แล้วก็ให้พระดีๆเนี่ยฮะดูฮะ มาถึง FC มาถึงมือ FC พวกเรานะครับต้องกราบขอบคุณพี่เร็วบางเวลาด้วยครับดูดีฮะ ดูสิครับโค้ดแล้วพี่แกก็เขียนให้แบบว่าเรียบร้อยมากๆเลยนะครับเราอ่านโค้ดได้เลยเนี่ยฮะ วันนี้เจอกันแน่ครับวันประมูลวันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์นะครับ เจอกันครับ 3 ทุ่มเศษๆนะครับแต่วันนี้พิเศษเดี๋ยว 6:30 นเดี๋ยวผมจะไลฟ์แล้วนะครับ 6:30 นเดี๋ยวผมจะไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยว เพื่อใครที่ติดตามชม นะครับหนุ่มอ๋องดี้นะครับปกติก็จะไลฟ์ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ 3 ทุ่ม นะครับ พบกันนะครับติดตามได้ในเพจ หนุ่มอ๋องดี้ห้วยด้วนนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณพี่เร็วบางเวลานะครับแล้วขอบพระคุณนายผมที่เขาบอกว่า ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับนี่ครับ ติดตามนะครับ หนุ่มอ๋องดี้ห้วยด้วนนะครับเปิดประมูลพระหลักร้อย นะครับ เชิญเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยครับ รายละเอียดนั่งดูได้เลยนะครับผมก็ มีการอัพการข้อมูลต่างๆจากเพจพระนี่ครับแชร์มาจากพี่จิรายุพระสุพรรณ นี่ฮะเดี๋ยวเจอกันครับรุ่นเสมาฟ้าประธานนะฮะมาแน่นอนนะครับสาธุบารมีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเนี่ยครับก็จะไลฟ์เป็นประมาณนี้ นะครับประมาณ 3 ทุ่มเศษๆนะครับเจอกันนะครับ โอเคครับวันนี้หนุ่มอ๋องดี้ห้วยด้วนก็ขอกราบขอบพระคุณครับ FC ครับสวัสดีครับ